สวัสดีท่านผู้ชมยามบ่ายนะคะ ก็กลับมาพบกับเจ้าหญิงกบแล้วก็เจ้าหญิง อึ่งอ่างน้อยนะคะ แล้วก็เจ้าชายหมาป่าของเรา ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าชายหมาป่านะคะ หันหน้ามาหน่อยสิ เจ้าชายหมาป่า เจ้าชายหมาป่า สวัสดีท่านผู้ชมยัง เจ้าชายหมาป่าสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าหญิงอึ่งอ่างนะคะ และนี่ก็คือเจ้าหญิงกบของเรา เอ๊ะ แล้วตัวแม่เราจะให้ชื่อว่าอะไรนี้นะ โฉมงามแล้วกันเนอะ โฉมงาม ส่วนอันนี้ก็เป็นพ่อแม่ของน้องหมานะคะ หรือว่าเจ้าชายอสูรนั่นเอง ใช่ไหม อันนี้ตั้งฉายาให้น้องว่าเจ้าชายอสูรนะคะ หน้าดำๆอย่างนี้ต้องเป็นเจ้าชายอสูร เจ้าชายหมาป่า สวัสดีท่านผู้ชมหรือยังคะลูก เจ้าชายหมาป่า เหมือนหมาป่าไหมคะเพื่อนๆ นี่เจ้าชายหมาป่าของเรา เจ้าหญิงกบว่าไง สวัสดีท่านผู้ชมยัง กินนมเหรอ โอ้กินนม กิ้งไปกิ้งมา เจ้าหญิงกบของเราก็โตเป็นสาวแล้วนะคะ นี่คือลีลาท่าทางของเจ้าหญิงอึ่งอ่างของเราตอนกินนมนะคะ เจ้าหญิงกบกับเจ้าหญิงอึ่งอ่างนะ อร่อยไหมลูก แม่ถอนหายใจเลยวันจันทร์ถอนหายใจทำไม วันจันทร์ถอนหายใจทำไมลูก เจ้าหญิงกบของเราก็อิ่มแล้วนะคะ มานอนตรงนี้ หนูอิ่มแล้วล่ะคะเจ้าหญิงกบ ใครดู EP ที่แล้วจะทราบว่าฉายาเจ้าหญิงกบได้มาจากเราไปซื้อกบมายำนะคะ และหน้าตาของน้องก็เหมือนกบในถุงของเราที่ซื้อมา ฉายาก็เลย เป็นเจ้าหญิงกบ เหมือนไหมเหมือนไหมหน้าเหมือนกบไหม ให้ท่านผู้ชมดูก่อนเร็ว เหมือนไหมเหมือนไหมเพื่อนๆเหมือนกบไหมคะ เจ้าหญิงกบขี้อายนะ แอบละแอบ เจ้าหญิงอึ่งอ่างเรายังไม่อิ่มนะ ยังกินนมอยู่เลย อันนี้ก็ตัวสุดท้ายเลยนะคะ พามาดูเจ้าชาย หมีขาวของเรานะ เจ้าชายหมีขาวของเราออกมาเที่ยวหลังบ้านค่ะ ก็ฝากเก็บภาพสวยๆนะคะ เจ้าชายหมีขาวตอนวิ่งเล่นนะคะ หายไปแล้ว ก็จะปล่อยน้องให้วิ่งเล่นวันละครั้งนะคะ ตอนบ่ายๆอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะ เห็นไหมเห็นหางน้องไวๆไหมคะ หลังจากที่เด็กๆทานนมเสร็จนะคะ เจ้าหญิง อึ่งอ่างกับเจ้าหญิงกบก็มานอนคู่กันตรงนี้นะ ที่ได้ฉายาอึ่งอ่างก็เพราะว่าท้องของน้องค่อนข้างจะใหญ่นะคะ นี่ เหมือนใจร้ายเลยอะตั้งชื่อฉายาน้องว่าเจ้าหญิงอ่างแต่มันก็น่ารักดีนะ เพื่อนๆว่าไงคะ เจ้าหญิงกบ ยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กำลังใจนะคะ เจ้าหญิงกบ เจ้าชายหมาป่า โฉมงาม เจ้าชายอสูร เจ้าหญิงอึ่งอ่าง แล้วก็เจ้าชายหมีขาวด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็โชคดีกันทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ